สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราช
ก็สวัสดีครับผมชื่อนายภูมิพัฒน์ อู่ดีนะครับผม มาจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 นะครับผมเลขที่10ครับ ก็วันนี้ก็จะมาส่งงานของครูภาณุวัฒน์ เวธรรมนะครับผมก็เป็นงานเกี่ยวกับวิชาชีววิทยาครับผมที่ให้แนะนำตัวนะครับก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ
I drink till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill, wake up in the sky. You can't tell me I ain't fly.
ขอพูดด้วยก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเห็นด้วยกับข้อความนี้แต่อย่างใดเลยนะครับผม
That's why they all fuck with me. Out here with the moves, like I invented smooth. You can't tell me I ain't fly. I know I'm super fly.
คือเรื่องราวของผมครับมันเริ่มต้นจากการเล่นเกมเนี่ยนะครับคือผมก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปที่ชอบเล่นเกมครับก็ติดงอมแงมนิดหน่อยนะก็คืออันนี้มันเป็นแค่ภาพประกอบครับแต่ว่าผมเล่นเกมไปมาไปมามันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าเกิดเราอ่ะเลือกทางเดินชีวิตที่ดีอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะได้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันถ้าเกิดเราอ่ะเลือกทำทางเดินชีวิตที่ผิดอ่ะมันจะทำให้ชีวิตของเราอ่ะตกอยู่ในอันตรายหรือว่าแบบเป็นไปตามที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับ
What happened?
คือที่ผมแบบเป็นคลิปแนะนำตัวของวิชาครูภาณุวัฒน์นะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำตัวอะไรมากเพราะว่าแบบก็เรียนในห้องเดียวกันมันก็คงจะพอแบบรู้จักอะไรกันมากแล้วครับแต่ผมแค่อยากแบบ จะมาแชร์ประสบการณ์ตอนช่วงม.3 ครับมันเป็นช่วงที่แบบ เลวร้ายสุดไม่ก็เลวร้ายสุดของชีวิตม.ต้นผมเลยก็ได้ครับมันเป็นช่วงที่แบบ ผมดองงานไว้โคตรเยอะเลยครับก็คือผมดองไว้แบบทุกวิชาเลย ก็ส่วนใหญ่ก็แบบดองไว้ทุกวิชาเพิ่งแบบมาปั่นตอนท้ายๆเทอมครับซึ่งตอนท้ายเทอมนั้นผมจะแบบ โคตรขยันเลยอะแต่ตอนแบบต้นเทอมคือแบบไม่เอาไหนเลยคือแบบ โยนได้โยนอะคือแบบไม่สนใจงานเลยสักงานเลยก็ปล่อยไว้ครับก็แบบไม่อยากให้ทุกคนลองไปทำอะไรแบบนั้นดูนะครับก็ ให้มันเป็นบทเรียนของผมคนเดียวก็พอแล้วครับ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น หวังมีฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะได้ที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร
โอ้ยตัดจบสักทีเหอะแม่งคนดูเขาขี้เกียจดูแล้วเนี่ย